มาแล้วครับสำหรับเลโอเนลเมสซี่ตัวนี้แพ็คใหม่ล่าสุดบอกได้เลยว่า มันต้องเข้าทีมผมสำหรับ The GOAT ตัวนี้เมสซี่มากับแพ็ค Winter Sale Box เพราะฉะนั้นวันนี้เรามี หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เอฟ ซี Point ตาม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 ก็ สองร้อย เอ็ม มาวันนี้ฮะลุยกันก่อนเลยสำหรับแพ็คใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาในวันนี้มี Winter Sale Box นะครับ มี Winter หนึ่งร้อย หรือ Winter หนึ่งร้อย แล้วก็ต่อกันด้วยทางด้านของ Winter Sale Ultra Pack รวมถึง Winter Sale Special Offer อย่างละ หนึ่ง โอเคไหม มันถึงไหม อันนี้ แปดพัน หนึ่งหมื่น แล้วก็มาเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วก็เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน คือเปิดให้หมด เปิดให้หมด ตาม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 วันนี้ สองร้อย เอ็ม เปิดจากทางด้านของ Winter Sale Box ก่อน บอกได้เลยว่าไม่มีคำว่าเกลืออีกต่อไป เพราะว่าวันนี้มาจริงเอาจริงท่านผู้ชม ตัวแรกไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ เราจะลุยกันเลย การหายใจแบบฮึบ ฮึบ แล้วรอ รออีกที รออีกทีท่องคาถาท่องคาถานะโม ไป ไอ้เหี้ยไม่วอล์กเลย อะไรวะเนี่ย ฮะ กูเปิดผิดแพ็คปะเนี่ย อ๋อมันมีมันต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่ไง มันต้องเปิดครบทุกแพ็คไงเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไง เฮ้ย มันเป็นเรื่องปกตินะผู้ชม โอ้ย เราแท้ทำให้ตกใจกันไปเฉยๆ กินนิ่ม กินนิ่มนะผู้ชม กินนิ่มโบร แต่เรากดไปทันตั้งตัว ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ลูซูมี่ ใครเนี่ย มันมาไง มันมาอันที่สอง เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบห้าหรือเปล่า มันสุ่มหรือเปล่า อันนี้มันน่าจะหยอกกันเล่น หยอกกันเฉยๆ หยอกกันเล่นเฉยๆ มันหยอกหรือเปล่า มันน่าจะหยอกแต่เราไม่ถอดใจอยู่แล้ว เพราะเราเนี่ยมีขั้นต่ำอยู่ในใจว่า สองร้อย เอ็ม ท่านผู้ชมไป <laughs> มาแล้วตัวนี้แหละตัวนี้แหละตัวนี้ไป วับฮะ ดูเด็ก ดูเด็กสองตัว มาแล้วไปแล้วสามอันไปแล้วสามอันนี่คือแพ็คความหวังของเราแล้วเหลืออีก ห้าแพ็คมันก็จะออกตรงนี้แปดห้า แปดสองเออแปดห้าถึงเก้าห้า แปดแปดถึงเก้าห้า เก้าสองถึงเก้าห้าแล้วก็มีมาเชหนึ่งตัวแล้วก็เงิน สอง เอ็ม ถ้าเราเปิดเนี่ยเราเหมาอยู่แล้วเราเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นแบบนี้เราไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเพราะฉะนั้นเราลุยกันเลยแพ็คต่อไป แพ็คต่อไปขอออกสองล้านไปก่อนดีไหมสองล้านไปก่อนเพราะว่ามันจะได้ไปลุ้นแพ็คอื่นเลย ลุ้นแพ็คอื่นเลยเฮ้ย ไม่สองล้านเหรอเอาแล้วไงไนจีเรียเฮ้ยใช่ป่ะเนี่ยเอชี โอชิมเฮนไม่ใช่ไนจีเรียแล้วกูไปไหนเนี่ยไนจีเรียเฉยเลยโอ้ มั่วหมดแปดสิบแปดโอชิมเฮนล้านหนึ่งแสดงว่ามาแล้วแปดแปดเก้าห้าใช่ไหมผมว่าอันนี้แหละไม่ใช่แปดห้าถึงเก้าห้าเพราะว่ามันเป็นตัวเดียว เนี่ยมันเป็นตัวเดียวแปดแปดถึงเก้าห้ามาแล้วได้แปดแปด <laughs> มันถึงเวลาที่เราจะต้องเอาสูตรเด็ด สูตรเด็ดและสูตรเด็ด สองล้านอันต่อไปแพ็คสองล้านชัวร์ ไป เนี่ยมาแล้วเอาละ วินาทีต่อจากนี้ไปเราจะได้ลุ้นกัน แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้า เก้าสิบสองถึงเก้าสิบห้า เก้าสิบเอ็ดบวก มาแน่ต่ำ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 วันนี้ สองร้อย เอ็ม ท่องคาถากันครับ คาถานี้เนี่ยบอกกล่าวกันไม่ได้ใครมีของอย่าร้องทักกรุณาเหยียบเส้นพระจันทร์ไว้ ไป นี่ไงนี่ไง นี่ไง เนเธอร์แลนด์ ซี บี ใครอ่ะ ชู่ไหนอ่ะชู่ ชู่แปดแปดแปดเจ็ด ชู่เลยกูว่าไม่ใช่ละ แม่งชู่ละ ชู่
เอฟ ซี พี่โดเปล่า
โอ้ย แปดเจ็ดสองตัว ซี บี สองตัว เอาละฮะ ได้ลุ้นละสองแพ็คท้าย ได้ลุ้นละ ของจริงเลยจะเกลือไม่เกลือนี่คือแพ็คนี้เลย แพ็คนี้เลยเกลือไม่เกลือคือแพ็คนี้เลย มีสูตรบอกสูตร มีสูตรบอกสูตรท่านผู้ชม ผมบอกเลย เมื่อวานเนี่ยเรานั่งดูพระจันทร์ฉายกัน คู่พระจันทร์ฉายนี่สับศอกน็อก เราสอบสับปัก น็อกเลย โอ้โอ้ ไป อ๋อ มาเช เอาละของจริงเลยอันเนี้ย ของจริงเลย อันนี้คือของจริงเลย ไม่มีทางที่จะเป็นอื่นไปได้อีกแล้วของจริงเลยตัวเนี้ย ของจริงเลย สายดาราเลย สายดาราเลยของจริง ของจริงเลยสายดารา สายดารา มาสายดาราอืมโป๊ก สายดารา ทอง อิตาลี บาเลซี่เหรอ ใครอ่ะ ไอเฮียมาดินี่เก้าสองโอ้อย่างเกลือ โอ้สายดารา โอ้ สามสิบห้าเอ็ม กูว่าไม่ใช่แล้วไอ้สัส กูว่าไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว กูว่าไม่ใช่แล้วเท่ากับว่าเมื่อกี้แพ็คเมื่อกี้ทั้งหมดแปดแพ็คอะโดนไปแค่ สี่สิบเอ็ม อะรวมๆกันอะได้แค่ สี่สิบเอ็ม ไม่ถึงด้วยเผลอๆเผลอๆไม่ถึงด้วย แต่ทุกอย่างมีทางแก้ปั๊บ เฮ้ยกระตุกแบบนี้ใช่เลยกระตุกแบบนี้ใช่เลยมาแล้วทองอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ย ลิทมาเน่น What? โอ้อุตส่าห์ทอง อะไรเนี่ย โอ้โหแปดแปดสูงสุด สูงสุดแปดแปด กูว่าไม่ใช่ กูว่าไม่ใช่ของจริง กูว่าไม่ใช่เลยของจริง กูไปกับตันทันไหมเนี่ย แต่เรามันเลือดนักสู้อยู่แล้วเรามันคนไทยมันเลือดนักสู้ นี่แม่ง สามสิบเอ็ม เองนะเนี่ย ไป โอ้ชิต ไอ้เหี้ยดักลาสหลุยแปดเจ็ด โอ้ยเกลือทุกอัน เกลือทุกอัน โอ้ย เหี้ย โอ้ย กูเหลือจะเชื่อ โอ้เงินหกแสน โอ้ เดี๋ยว กูทำอะไรลงไป โอ้โห โอ้ แม่งเอ้ย แปดแปดถึงเก้าสิบห้า เก้าสิบห้าวันนี้เชื่อผมป่ะ ตัวเนี้ยเก้าสิบห้ายังไงก็เก้าสิบห้ามองยังไงก็เก้าสิบห้ามองไปที่แฮร์รี่เคนดูดิ เอาเฮ้ยอันนี้มันเปิดไม่ได้หรอ อันนี้มันขายไม่ได้หรอไอ้พวกนี้ขายไม่ได้หรอ untrade นะ มัน untrade ว่ะมันขายไม่ได้ เกือบพังแล้วไงมันขายไม่ได้ แพ็คเมื่อกี้มันขายไม่ได้ท่านผู้ชม ไม่เปิดไม่เปิดขายไม่ได้ไม่เปิด โอ้โหเกือบพังแล้ว โอ้นี่ไม่พอว่ะ ขาดพันหนึ่ง โอ้โหงั้นต้องไปกับตันว่ะ ต้องไปกับตัน ต้องไปกับตันอย่างนี้ต้องเพิ่มสินะ กับตันกับตันมันเท่าไหร่ สี่พันห้า แพ็กนินโญ่เหรอมาดิ เฮ้ยอันนี้มันก็ขายไม่ได้นินโญ่อะ เอาไปทำอะไรมันขายไม่ได้ อ่ะ ต้องไปกับตันว่ะเอาสี่พันห้าเลยเหรอ สี่พันห้าต้องเติมเพิ่มมาดิ เติมเพิ่มพันหนึ่ง นี่เหรอ โอ้ยแพ็คแม่งของจริงเลย ของจริงจัดจัดอืม เฮ้ย แพ็คนี้ปะล่ะสามพัน อืม แพ็คนี้ปะล่ะสามพัน แพ็คไหนดี โอ้ my god นี่ปะล่ะเน้นจำนวนปะล่ะไม่น่า work เน้นจำนวนไม่น่า work นี่ดีกว่า เน้นจำนวนดีกว่า ไป ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไลการ์ดแฮร์รี่เคนมา มา ให้ความเงียบมันบอกเล่าอาการ คือ ไม่มีแพ็คเหี้ยอะไรเลยเหรอเนี่ยไม่ได้อะไรเลยเหรอ ถามจริง ถามจริง ถามจริงๆ ถามจริงๆ ไม่มีอะไรเลยเหรอ นี่แพ็คปีใหม่เหรอ แพ็คปีใหม่จริงๆใช่ไหม เฮ้ย สเปน แอล เอ็ม ไหม กูว่าแล้วไอ้เหี้ย ตัวเดิมทุกที ทุกที โอ้ย เจอมึงตลอด โอ้โห ยับแม่ยับ ยับแม่ยับ ไม่ถึง ห้าสิบ เอ็ม อะ ไม่ถึง ห้าสิบ เอ็ม โอ้ ต่ำต่ำ สองร้อย เอ็ม ที่วาดฝัน แม่งไม่ถึง ห้าสิบ เอ็ม ออกอะไรให้กูเนี่ย กูไม่อยากจะเชื่อเลย นี่คือสิ่งที่มันมอบให้เป็นของขวัญวันปีใหม่อย่างนั้นเหรอ โอ้โห หนักเฮี้ยเฮี้ยท่านผู้ชม เงินได้เพิ่มมาสดๆแค่ หก เอ็ม เงิน หก เอ็ม นี่อีกเป็น สี่สิบ เอ็ม สี่สิบ เอ็ม เท่านั้นเอง ฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ด้วย อันนี้มันคือตัวอย่างที่ผมจริงๆแล้วผมตั้งใจว่าอย่าไปเปิดเป็นให้เป็นให้ดูว่าแบบเฮ้ยแม่งไม่ดี อย่าไปเปิดอย่าไปเปิด จริงๆนี่ผมแกล้งทำเป็นเกลือ เพราะว่าอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยเก็บเงินไปเที่ยวปีใหม่กัน เพราะว่าช่วงปีใหม่เราต้องไปสังสรรค์กันให้เต็มที่พักผ่อนสบายหัว ไม่ไปไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด อันนี้คือผมแกล้งแกล้งเกลือนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ไปละ ไปซะไปไอ้เหี้ยไป